เขา
เดี๋ยวพูดสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เออ พูดสิ วันนี้มาอะไร
มานา
แล้วหนูได้อะไรใหม่ <laughs> ไป ไป เร็วๆ
ไม่เอาเพนไม่มา
คุณแม่ที่ถือกล้อง ไปดูอะไร ไปดูอะไรเดินไปก่อน
ไปดูข้าว
เออ ไปให้เบิ้งมาเขียบมีน้ำบ่ไปเร็วๆเดินดีๆอย่ามาดื้อ
วิ่งหมด
มาพี่ ไป
แม่เพชรไม่มาเหรอ
อืม จะพาไปเบิ้งหมองสอนหวกมา
รู้จักหมองสองหัว
รู้จักไหมหมองสอนหวก
รู้
มีบอบะเขียบอ่ะป๊าด
นี่บ่เราเอาจ้ะ
ใส่เอาให้พี่น้องเบิ้งแน่
เอ้า
มีบอ หนูได้อะไรใหม่หันหน้ามาดูสิ ยิ้ม <laughs> ไป
มีบักเขียบเล็กด้วย
ใส่ ฮะ
ฮะ
ไป พี่น้อง วิวยามมื้อแลงนะคะ มื้อนี้กะ เด็กน้อยเขียวมานะ มาถ่ายคลิปพี่น้องไปอั่นตุลามาเพิ่งมาวังบ่ายสามสี่โมงแลง ไปเดิน เดินได้ไหม ล้างตีนบ่นี่
โอ้ย
เอา คือโอ้ยแห้งแท้ ใส่ บ่เขียบเนี่ยหลอดเก็บไปเบิดแล้ววะ
มีบักเขียบเนาน้ำ
ฮะ
มีบักเขียบเนาน้ำ
เอาคือวางสั่นบ่เขียบเน่าอันนี้ไหม
มาแม่
หืม อะไร
มา
ตีเอาไปกัน มันนี่คือจุกหลายแท้ จักจุกนั่นใช่เบิ่ง มีจักจุก
ฮะ
มีจักจุก
สองจุด
เอาหัวจุกแม่จักเปีย
ฮะ
มีจักเปีย
สี
ฮะ
สี่
ตี
สี่เปีย
คือหลายเปียแท้
บ่หูผู้ใดเปียให้แต่บ่หู
<laughs>
เปีย
เอา <laughs> ไป ก็เหลืออยู่เด้พี่น้อง เหลืออยู่บ่หลายเนาะค่ะ พ่อเพิ่นเก็บไป มันเก็บเป็นเดือนสองเดือนแล้วติพี่น้อง มันสุกเรื่อยๆไหมคะ ไป
ฮะ
ไปเดิน
ไปไหน
เอาเฮียหลอดไม่ได้เก็บสูบตัวนี้ ตลอดไม่ได้เก็บสูบเลย
อืม
นะ หันล่างมาค่ะ เต้ยเบิ่ง
มันมีปูแม่นบ่
พี่น้องเพื่อนนั่น พอเพิ่นตั้งไว้เลยนะคะ ยามนั้นสูบก็มาติดเครื่องขึ้น
แม่บักที
เอานี่ล้างตรงนี้
กลัวปู
เอาขาย้อนลงฮะ
กลัวปู
ว่าปูอยู่ใส่เอามาจับมือไว้เอาย้อนลงล่าง
เหี้ย
ก็สิลงไปคักปานนันตีจุมิก เอาขาขึ้นก่อน
เอาอะไรวะ
เอาขาสูงขึ้นก่อน
ฮะ
ช้าช้า ค่อยๆเออ หืมงามเลยพี่น้องเขาเดี๋ยวเบิ่ง นี่กะ อยู่ ทำแบบนี้ดูดิ นู้นไปยืนตรงพุ่นแม่แม่สีไทยพี่น้องเขาเบิ่งนี่ พุ่นนะ เด็กหญิงแหล่กับทุ่งนาสีเขียว
แม่อยากไปทางนั้นอ่ะ
ไหน ไม่ไปหรอกลูกมันเป็นป่าอ้อยมันบ่มีหยังดอก
อืม
เดี๋ยวแม่ส่องทางนี้ก่อน เบิ่งพี่น้องป่าด มาอีกเทียกับงามหมดแล้วพี่น้อง ค่อยพอเพิ่นมาปิดไว้ มาแม่ คุณแม่ที่ไปเบิ่งทางคุณ ไปยัง เดินออกก่อน ฝุ่นเขียวงามค่ะป้าด เดินดีๆ ไป ยัง
อืม
เอาสิมาอุ้มอีหยังเนาะ เดินดีๆบ่ต้องกระโดดบ่บ่
หันหลัง
เบิ่ง
แม่ก็คือว่าหนูจะจะกระโดด
มีมองนี่โถ
แม่มดแด
ปุ๋ย
ง
ใส่
นี่
ก็ย่างไปตัวใหญ่มันขึ้นขา
เราเดี๋ยวรีบย่างเนี่ยข่อยว้า ข่อยกลัวมันกัด
มันจะกัดได้อย่างดอก อือ เรื่องออกให้แน่นั่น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  หยิบออกให้หน่อย ไปกลับคืนพอแล้ว ปู งามบ่ถามพี่น้องเบิ่งงามบ่
งาม
บ่ถามพี่น้องเบิ่งเขาไม่กล้างามบ่
พี่น้องเขางามบอ
เขาผู้ใด
เขารู้
เตี้ยใส่ ใส่เขาหนู ไปย่าง
ตรงบีบยางแล้ว
อือหือหือ อย่าเลียนสิตก ตกลงน้ำบ่ให้ขึ้นรถน้ำเด้
บ่เหลือ
ฮะ
บ่เหลือ
อิหยังบ่เหลือ อะไรไม่เหลือ หมองอันต้นไม้ ตัดออกแล้วหากมัน เสาะตามห้อยหากต้นไม้เนาะพี่น้อง หมองนี่เป็น ไร่นานะคะแต่ว่าเอาอ้อยมาลงแม่พี่น้อง เฮ็ดข้าวน้อยลงพอได้กิน แต่ว่าเป็นไร่อ้อย ตกเด้อ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ฟ้าวแล่นไปก่อน ตกนะ ไม่รอตกนะ
บ่รับสิ
หืม เอาเอาเอา <laughs>
น้าแพมเห็นว่ามันทางมันลำบาก
อืม
น้าเพชรจะ
ก็เลยไม่มา
น้าเพชรจะเลยไม่มา
อันนี้มันบ่เขียบหรือหยังคือใบใหญ่แท้ พันธุ์ใหญ่บ่ อันนี้ซื้อมาแต่อัน อันนี้หนูซื้อมาแต่ปากซองอะพี่น้อง รอติดตามว่าสิเป็นพันธุ์อิหยัง แต่ว่าใบมันใหญ่แปลกๆอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นพันธุ์หยังบ่จัก
เคยขับไปรับข่อยอยู่ ข่อยก็สิตายแล้ว บ่ตายเดี๋ยวไม่เจ็บสอน